นะครับมื้อนี้ฝนก็ตกนะครับ ซึ่งฝนตก ยินข่าวว่า หม้องแล้งก็แล้งเนาะนะครับหม้องท่วมก็ท่วมพี่น้องเอ้ยโอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนะครับเห็นใจพี่น้องชาวไร่ชาวนาพี่น้อง อีสานบ้านเฮาแล้วก็ภาคเหนือภาคใต้นำพร้อมเนาะนะครับฝนก็ นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูฝนนะครับ ก็ตกมาก็ผู้ลางคนว่าก็โอ้ตกก็ตกคักตกแน่โพดเพิ่นว่า <laughs> ผู้บ่ตกก็แล้งคักแล้งแน่เนาะ นะครับเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับก็สู้ไปครับพี่น้องเฮาครับสู้ไป นะครับเอาใจช่วยให้พี่น้องนะครับได้มีนะครับเนาะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุผู้สุคนเด้อนะครับเนาะ กับงานเพลงในช่วงนี้เนาะนะครับเดี๋ยวจันโทมอบให้นะครับสู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามรับฟังรายการกันอยู่นะครับพี่น้องที่นะครับเบิ่งทาง YouTube ก็ดีเนาะนะครับพี่น้องที่เบิ่งทางเฟซก็ดีเนาะนะครับ นี่ละงานเพลงของยาไอ สายัณห์ สัญญาเนาะนะครับจันโทเอามา ขับร้องคาราโอเกะเด้อนะครับเนาะ น้ำตาอีสานนะครับเป็นการ cover เนาะนะครับก็ฝากตอนไปหาพี่หาน้องสู่หม่องสู่บ่อนนี่ละนะครับติดตามรับฟังขอให้มีความสุขนะครับกับบทเพลงม่วนๆนะครับ ดิน แยกแตกระแหง ต้นใบไม้ เฉาแห้งแรงไม่มี ปืนมองไร นา น้ำตาปลี ไม่มีน้ำจะทำนา โท เวนบันดาล ให้ชาวอีสานสะอื้นกลืนกล้ำอุรา ไรปอแห้งตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เวน สาบ บาปนำ โอเวรซ้ำกระหนำกรรม อีกคน น้ำนา บารวม ท่วมปีปน บาปเบื้องบนนุนซ้ำประดัง โอเทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้าเส สัง น้ำแรงขาดนา น้ำตาหลัง กลับประดังท่วมทน อีกที บ่แล้งก็ท่วมพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดครับ แล้งก็แล้งคัก ทน อยู่ สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยข้า โปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือทีไม่มีแล้วข้าวจะกิน น้ำตาคนไทย นี่ชาวอีสานร้องไห้ เลือดใจหลั่งริน แม้นชีพมาลาย นอนใต้ดิน ช่วยฝังดินนึกว่าเอาบุญ นะครับน้ำตาอีสานแห้งแล้งเนาะนะครับน้อยกะแล้งน้อยกะท่วมว่าซั่นอ่ะนะครับก็เป็นแรงจิตเป็นแรงใจให้สุขุสุขคนสู้ๆต่อไปนะครับ